ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Dead by Daylight ครับ Dwight เป็นคนผอมแห้งและเนิร์ดมาตั้งแต่ชั้นมัธยม เขาต้องการจะเป็นคนเท่ๆอยู่เสมอ แต่ก็ไม่เคยเป็นได้ เขาลองเข้าทีมฟุตบอลแต่ถูกปฏิเสธ ทีมบาสเกตบอลไม่แม้แต่จะชายตาแล และผลการเรียนของเขาก็ยังอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอย่างชัดเจน สุดสัปดาห์หนึ่งในกิจกรรมการสร้างทีมของงานอันไร้อนาคตของเขา หัวหน้าของ Dwight พาพวกเขาเข้าไปในป่าลึกก่อนที่จะเปิดขวดเหล้าเถื่อนสูตรของครอบครัวตน Dwight จดจำจิบแรกได้ก่อนที่จะลืมตาขึ้นมาในเช้าวันถัดมาเพียงลำพัง คนอื่นทิ้งเขาไปตั้งแต่ตอนกลางคืน Dwight ผู้เป็นตัวตลกของคนรอบข้างต้องหาทางปีนป่ายออกจากป่าอีกครั้ง และนั่นคือครั้งสุดท้ายที่ทุกคนได้ยินชื่อของ Dwight Fairfield ประวัติของ Dwight ค่อนข้างสั้นครับ แต่เรื่องราวของเขายังมีเพิ่มเติมอีกในโทมทรี Escalation ลาซาเดินมาหา Dwight แล้วตบโต๊ะของเขา แม็กซ์ไม่ได้ออกกำลังกาย เขาไม่สมเป็นชายชาตรีจนผมอยากขยี้ซะ Dwight ทั้งหวาดกลัว กังวล และสับสน ไอ้หมอนี่เป็น ซี อี โอ ได้ยังไง ยิ่งไปกว่านั้น เขาอยากขยี้พนักงานที่ Dwight มาทำงานแทน เพราะไม่สมเป็นชายชาตรี Dwight ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันหมายความว่ายังไง ไม่สมเป็นชายชาตรีอย่างนั้นเหรอ สมัยนี้ใครก็พูดจาแบบนั้นกัน มือของเขาแฉะชื้นด้วยความกังวล เขากลืนน้ำลายเอือก ลาซาตบโต๊ะ Dwight อีกครั้ง ฉันอยากให้นายถึกกว่าเขานะ เดวิด ฉันอยากให้นายทำให้คนพูดกันให้แซดว่าเราเป็นบริษัทที่ดีที่สุดในธุรกิจนี้ เขาเพิ่งเรียกฉันว่าเดวิดเหรอ เดวิดเนี่ยนะ เขาเพิ่งเรียกฉันว่าเดวิดล่ะ Dwight ยังคงไม่แน่ใจว่าเขาควรจะทำอะไรที่พีคยี่สิบสอง เขาเป็นคนดูแล Story Hook เขาไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร มันฟังดูช่างมัวซั่วและเปลือกปลอม ฟังดูหาสาระไม่ได้ เขารับงานเพราะต้องการเงิน และไม่สามารถใส่ชุดปาร์ตี้วันเกิดได้อีกแล้ว เด็กๆก็ร้ายกาจได้มาก เขาควรจะทำโปรไฟล์ปลอมแล้วเขียนรีวิวดีๆถึงลาซากับบริษัท ลาซาตบโต๊ะเขาอีกครั้ง จงอยู่อย่างสิงห์ เดวิด กระโจนใส่อินเทอร์เน็ต กระโจน เป่าประกาศให้โลกรู้ พีคยี่สิบสอง เราออกแบบ Story Hook เพื่อสร้างโฆษณา เพื่อยกระดับมนุษยชาติทั้งมวล Dwight นึกไม่ออกเลยว่าเขาพูดเรื่องอะไร ลาซาทิ้งแบบทดสอบไว้บนโต๊ะของเขาแล้วเดินจากไป Dwight จ้องแบบทดสอบนั้นอย่างไม่แน่ใจ โรสผู้จัดการคนที่จ้างเขาเดินมาหาแล้วอธิบายว่ามันคือแบบทดสอบสติปัญญา ลาซาอยากแน่ใจว่าตัวเองฉลาดที่สุดในบริษัท ขอแนะนำนะ ทำคะแนนต่ำๆซะ Dwight ยิ้มรับ เข้าใจละ เรื่องของเรื่องก็คือโฆษณา Story Hook ดไวตัวงอทุกครั้งที่ได้ยิน Story Hook ลาซาพยายามไม่เหมือนใครเพียงเพื่อให้ได้แตกต่าง โฆษณาส่วนใหญ่ใช้เรื่องราวหุ้มห่อสารที่ต้องการสื่อไว้ภายในอารมณ์ แค่คุณเรียกมันว่า Story Hook ไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นของใหม่ ไม่ได้แปลว่ามันจะแตกต่างไป Story Hook เป็นคำที่ครูสอนภาษาอังกฤษในโรงเรียนมัธยมใช้ โรสหัวเราะใช่แต่ลาซาเป็นคนโง่ที่อยากสัมผัสความรู้สึกว่าตนได้สร้างทฤษฎีขึ้นมาให้กับหนังสือของตัวเองที่กำลังจะออก ดวงตาของตะไวเบิกโพรงหนังสือเหรอหนังสืออะไรกัน โรสหัวเราะอย่างไม่มีเหตุผลแล้วอธิบาย หนังสืออัตตชีวประวัติหนังสือที่ขับเน้นทฤษฎีการสร้างสรรค์ทฤษฎีใหม่ของลาซาซึ่งรับประกันว่าจะต้องขายดีแน่ๆแต่ลาซานั้นยังไม่ได้ทำอะไรเลย มันเอาแต่สูบบุหรี่แล้วก็ส่องกระจก โรสหัวเราะแล้วแย้งมีอย่างหนึ่งที่เขาทำได้ดีจริงๆเขาผลาญเงินล้านได้ในพริบตา โรสเปลี่ยนเรื่องแล้วบอกดไวว่าเขาต้องไปพบคนที่เขียนหนังสือให้ลาซาอ้างเป็นตัวเองเพื่อสัมภาษณ์อย่าลืมได้พรั่งพรูคำสรรเสริญแด่อัตชีวประวัติของพระราชาผู้ไม่สวมอาภรณ์ของเราเชียว ดาไวเข้าไปใกล้โรสเธอดูไม่ร่าเริงดังเช่นปกติ คราบน้ำตาแห้งกรังเกาะใบหน้า ดวงตาของเธอบวมเป่ง เธอบอกดาไวว่าตอนที่ไปพบกับลาซาเขาทำให้เธออับอายเพราะเธอไม่ตลกไปด้วยกับตลกขัดจังหวะที่เขาเล่นเพื่อมุ่งทำลายภาพพจน์ของนักออกแบบเสียงที่กำลังกล่าวสุนทรพจน์อยู่ เขาทำให้เธออับอายเพราะเธอไม่ยอมเล่นด้วยกับการทำท่าทีล้อเลียนการพูดตะกุกตะกักที่เขาทำโรสถอนหายใจแล้วแนะนำให้ดไวบันทึกการพบกันทั้งหมดกับจักรพรรดิผู้ไม่สวมอาภรณ์ไม่ใช่แค่ด้วยเหตุผลด้านกฎหมายแต่เพื่อการล้อเลียนประจำปีด้วยดไวเลิกคิ้วด้วยความสงสัยการล้อเลียนประจำปีการล้อเลียนประจำปีมันคืออะไรเธอบอกเขาเรื่องการชุมนุมประจำปีของเหล่าอดีตลูกจ้างที่มารวมตัวกันเพื่อหัวเราะเยาะความโง่เง่าของลาซาดไวเอียงคอเขาสับสนเหลือเกินในความคิดของเขาพีคยี่สิบสองเพิ่งเปิดทำการ พีคยี่สิบสองนี่มันอยู่มานานแค่ไหนแล้วนะ โรสนับนิ้วห้าปีดไวแทบไม่เชื่อหูตัวเองห้าปีแล้วพีคยี่สิบสองยังไม่มีอะไรอยู่เลยโรสแหย่ยิ้มถูกต้องแล้วห้าปีแล้วและเราก็เกือบจะได้ชีวประวัติของลาซากับทฤษฎีว่าด้วยความสร้างสรรค์ของลาซามา ดาไวใช้โปรไฟล์ปลอมสาดคำสรรเสริญแด่ลาซาลงในโลกออนไลน์ มันเป็นงานสบายที่สุดที่เขาเคยทำมาเลยทีเดียว ขณะที่กำลังเตรียมการสร้างโปรไฟล์ปลอมขึ้นมาอีกโปรไฟล์หนึ่งดาไวก็พลันได้ยินเสียงตะโกนออกมาจากห้องทำงานของลาซาเขาหยุดฟังเมื่อลาซากล่าววาจาร้ายๆแก่ทนายของพีคยี่สิบสองทนายกำลังบอกลาซาว่าไม่สามารถจดทะเบียน Story Hook ได้เพราะมันเป็นแนวคิดที่อยู่ในหนังสือเรียนของโรงเรียนมัธยมหลายๆแห่ง ลาซาไล่ทนายคนนั้นออกทันที ทนายยืนยันว่าเขาจะฟ้องลาซาแน่ลาซาไม่แยแส เขาจะจัดการมันให้ได้เขาจัดการได้เสมอ ไม่ใช่เพราะเงินของเขาแต่ดไวได้ยินว่าลาซามีผู้สนับสนุนทางการเงินที่เขาชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ได้ดั่งใจ เขาไล่คนออกอย่างไม่เป็นธรรมมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว โรสพยายามทำให้ลาซาใจเย็นลง แต่เขาตวาดใส่หน้าเธอไม่ต้องมายุ่ง ดไวอยากจะช่วยเธอแต่เขาเขาไม่เคยทำอะไรเล็กน้อยแล้วได้เงินมากมายขนาดนี้มาก่อน เขาชอบการอยู่เฉยๆแล้วเงินทองก็ไหลมาเทมาแต่มือของเขาอยู่ไม่สุขแถมฝ่ามือก็ชื้นแฉะและเย็นเฉียบการได้ยินลาซาใช้คำพูดทำร้ายจิตใจโรสนั้นช่างเกินจะทานทน เขาจินตนาการภาพตัวเองกระโดดจากโต๊ะทำงานไปช่วยเธอในทุกรูปแบบ ความกระวนกระวายปรี่ล้นท่วมท้นกระเพาะปัสสาวะของเขาดไวรีบลุกจากเก้าอี้แล้วปรี่ไปห้องน้ำบริษัทบิลเลียนไมล์ ลาซาป่าวประกาศชื่อหนังสืออัตชีวประวัติของตนเองไปทั่วออฟฟิศ มันฟังดูเหมือนเป็นเรื่องตลกตลกร้ายแต่ไม่ใช่ และทางสตูดิโอก็พยายามจะไม่หัวเราะจักรพรรดิผู้ไม่สวมอาภรณ์ของพวกเขา ห้าปีมานี้หลังจากโน้มน้าวให้เหล่ามหาเศรษฐีให้เชื่อในการปฏิวัติ story hook ของเขาได้ลาซาก็ไม่ทำอะไรเลยเขาไม่มีแม้แต่โฆษณาที่ประสบความสำเร็จสักชิ้นด้วยซ้ำ ตอนแรกบริษัทก็มีลูกค้าอยู่ไม่กี่รายแต่ลาซาอยากเขียนและกำกับโฆษณาด้วยตัวเองแล้วก็ทำทุกอย่างวุ่นวายไปหมด ดไวแกล้นขำโรสปรบมือเมื่อลาซาสรุป presentation ของเขาสุดยอดนี่คือการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ช่างเป็นความกรุณาเหลือเกินที่คุณแบ่งปันเคล็ดลับความสำเร็จแก่โลกใบนี้ทุกคนรู้ดีว่าเธอกำลังประชดประชันลาซาแต่เจ้าตัวไม่รู้ นั่นล่ะเคล็ดลับของการเป็นนักเสียดสีพวกเขาเชื่อแต่ข่าวของตัวเองลาซาหันไปสนใจดไวดวิดนายคิดว่าไงดไวพลันสัมผัสถึงเลือดที่สูบฉีดไปทั่วใบหน้าเขาพูดตามโรสสุดยอดนี่คือการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ช่างเป็นความกรุณาเหลือเกินที่คุณแบ่งปันเคล็ดลับความสำเร็จแก่โลกใบนี้ลาซายิ้มมันไม่ใช่เพราะอีโก้หรอกเดวิดแต่คือชุมชนและการไม่ยึดมั่นถือมั่นในตนเอง ลาซาตวาดโรสเพราะเธอไม่สามารถหาสำนักพิมพ์ให้บริษัทบิลเลียนไมล์ได้การที่พีคยี่สิบสองไม่มีผลงานอะไรแล้วสร้างแคมเปญขึ้นมาด้วย story hook นั้นไม่อาจเป็นการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ได้จริง เหล่าสำนักพิมพ์คิดว่าเขาช่างโง่เง่า เวลาเขาพูดถึงเรื่องราวมันไปเกี่ยวอะไรกับ story hook นะ โฆษณาที่มีเรื่องราวหรือมีเรื่องที่เป็น story hook โรสทำให้ลาซาสงบลงเธอแนะนำให้บริษัทพิมพ์เองความคิดนั้นทำให้ลาซาสงบลงได้ถูกของเธออย่างเธอว่าเป๊ะๆเลย โลกหนังสือน่ะไม่พร้อมสำหรับความคิดเปลี่ยนวิสัยทัศน์ของฉันหรอก ดไวถอนใจพลางพบว่าการต้องฟังเรื่องงี่เง่าของเขามันยากขึ้นทุกทีพีคยี่สิบสองคงไม่ไปไหนได้เร็วนัก บริษัทกำลังลำบากในการหาลูกค้าและรับคนทำงานเพราะข่าวลือเรื่องการประทุษร้ายในที่ทำงาน ลาซาประกาศว่าเขามีทางออกให้เรื่องการรับสมัครงานแล้วเขาจะเขียนแคมเปญรับสมัครงาน Story Hook เพื่อดึงดูดพนักงานที่เก่งที่สุดมาคนจะมาสมัครเป็นร้อยแน่เป็นพันเลยด้วย ดาไวไม่เข้าใจเพื่ออะไร ดาไวยังคงไม่แน่ใจว่าพีคยี่สิบสองเป็นอะไรนอกจากการปล่อยให้คนหลงตัวเองทำอะไรตามใจใส่ใครก็ได้ที่เขาอยากจะทำลาซาแพร่ข่าวลือเรื่องโรส ดาไวพยายามปลอบโยนแต่เธอไม่อาจสงบใจได้แล้ว โรสบอกว่ามันคือรูปแบบรูปแบบของลาซาเขาทำให้เสียชื่อทำลายแล้วก็ขุดรากถอนโคนพนักงานให้สิ้นซากก่อนจะไล่ออกเขาจะแพร่ข่าวลือที่เอามาใช้ไล่คนออกได้ในภายหลัง ดาไวบอกว่าโรสที่โพยตีพายมากเกินไป โรสส่ายหน้าลาซากำลังงานเข้าเงินที่เขาเพิ่งลงไปกับแคมเปญโฆษณาหนึ่งนาทีของพีคยี่สิบสองนั้นมากกว่าที่ใช้ทำหนังบล็อกบัสเตอร์ของฮอลลีวูดและเหล่านักลงทุนก็อยากได้คำตอบ เขาต้องการแพะสักตัวใครสักคนที่จะออกมาโทษได้ว่าจัดการเงินทุนของบริษัทผิดพลาดดาไวไม่เข้าใจ โรสอธิบายว่าลาซาได้ฝากรอยเท้าอย่างรากลึกเอาไว้แล้วผู้หญิงสามคนก่อนที่ทำงานตำแหน่งเดียวกันกับเธอได้เลื่อนขั้นแล้วก็ถูกไล่ออกสังเวยความตะกละและโง่เง่าเบาปัญญาของเขา ลาซากำลังจะมีประชุมกับเหล่านักลงทุนเธอจะกลายเป็นแพ้รับบาปของปีนี้ ดาไวมองเธออย่างกังขา โรสส่ายหน้าแล้วคุณจะรู้เขาใช้เงินผู้หญิงรับบาปไป นั่นล่ะความคิดเรื่องโอกาสอันเท่าเทียมของลาซา ดาไวจ้องมองอย่างไม่อยากเชื่อว่าลาซาจะให้โรสนำเสนอจุดแข็งของโฆษณา Story Hook ในการประชุมบริษัทเขาขัดจังหวะเธอในทุกสไลด์ต่อหน้าทุกคนแล้วก็ยกเลิกการประชุม เขาทำราวกับว่าเพิ่งเคยเห็นสไลด์ของโรสเป็นครั้งแรก เขาป่าวประกาศว่าโรสไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับ Story Hook เลย ทุกคนออกไปจากโรงอาหารพร้อมความรู้สึกผิดกับโรส ต่างบ่นกันว่าไม่มีใครหน้าไหนรู้ทั้งนั้นว่า Story Hook ของลาซามันคืออะไรไม่ก็เขาโง่ขนาดไหนกับการใช้คำประดิษฐ์ที่ก็แค่หมายความว่าเรื่องราว ดาไวไม่เข้าใจเพราะโรสก็ตรวจสอบความถูกต้องของสไลด์ทุกแผ่นกับลาซาและเขาก็ได้ยินทั้งสองคนเห็นพ้องต้องกันด้วย ดาไวไม่ทันได้คุยกับโรสเธอก็ถูกไล่ออกและพาตัวออกไปจากพีคยี่สิบสองแล้ว ดาไวมองดูแม่เลี้ยงเดี่ยวเพื่อนของเขาเดินจากไป เธอเป็นแพะรับบาปในปีนี้ของลาซา ลาซาเป็นคนยักย้ายถ่ายเทเงินลงทุนแต่กลายเป็นเพื่อนของเขาที่ถูกไล่ออก การประชุมนั้นจัดฉากขึ้นเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของโรสต่อหน้าทุกคน ลาซาเดินมาหาดไว ขอโทษนะดวิดฉันรู้ว่าโรสเป็นผู้จัดการของนายแต่ฉันต้องให้เธอออกเธอไปกันไม่ได้กับค่านิยมที่บริษัทเรายึดถือดไวจ้องลาซาด้วยความตื่นตะลึงค่านิยมอะไรที่ไหนเขาอยากตะโกนใส่หน้าลาซาอยากคว้าหูเขาแล้วฉีกมันออกจากหัวที่หลงตัวเองนั่น แต่ดไวกลับพยักหน้าแล้วภาวนาเงียบๆให้โลกนี้มีความยุติธรรมอยู่จริง ดไวฟังเรื่องราวของลาซาอย่างไม่อยากเชื่อ เรื่องสยองขวัญในชีวิตจริง เรื่องราวอันเป็นปฏิปักษ์ต่อเหตุผลของยุคสมัย มันเป็นพิธีกรรมประจำปีสำหรับเหล่าผู้โชคร้ายที่ไปทำงานกับลาซา พวกเขาไปรวมตัวกันดูวิดีโอการสมัครงานอันน่าเบื่อของพีคยี่สิบสองที่หลุดมา คนเป็นโหล แต่ละคนสวมเสื้อยืดพีคยี่สิบสองสีขาว ที่มีคำพูดอ้างอิงหน้าขันของลาซาเขียนไว้ด้วยปากกาเมจิก นักเขียนที่ทำงานกับลาซาณบริษัทโปรดักชันที่เขาพยายามสร้างซีรีส์ออนไลน์ห่วยๆจากบทที่ตัวเองเขียน มันเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์ต่างดาวที่ยึดครองโลกและควบคุมสิ่งมีชีวิตบนโลกด้วยแมทริกซ์ที่จำลองความจริงขึ้นมา ไม่มีใครบอกเขาว่าเขาไปเอาแนวเรื่องมาจากหนังบล็อกบัสเตอร์ชื่อดังของฮอลลีวูด เธอขายซีรีส์ออนไลน์ของลาซาเลียนแบบเขา มันแตกต่างไม่เหมือนใคร ไม่สยองขวัญ ไม่ไซไฟ มันเขย่าขวัญเขย่าขวัญนิดๆ มันเป็นหนังแนวใหม่ มันคือแนวเขย่าขวัญจำลอง ลาซาเชื่อว่าตัวเองได้สร้างแนวอันยิ่งใหญ่ ถัดจากแนวความสยองขวัญระดับจักรวาล นักเขียนคนนั้นโชว์หนังสือที่ลาซาเขียน แนวเขย่าขวัญจำลอง คู่มือสำหรับนักเขียนว่าด้วยแนวใหม่ของเขา ทุกคนระเบิดหัวเราะออกมา ใครจะใช้คำว่า Story Hook ในเมื่อมันหมายถึงเรื่องราว หรือพูดว่าเขย่าขวัญจำลองเมื่อมันหมายถึงไซไฟ เรื่องราวของจักรพรรดิผู้ไม่สวมอาภรณ์ดำเนินไปทั้งคืน และดไวก็เชื่อว่าความยุติธรรมไม่มีอยู่จริง อดีตผู้ดูแล Story Hook ของพีคยี่สิบสอง เล่าเรื่องที่ลาซาเรียกเขาว่าไม่สมเป็นชายชาตรี เพียงเพราะไม่อยากไซเบอร์บูลลี่บล็อกเกอร์ที่ใช้คำว่า Story Hook ได้ยังไง เขาบอกทุกคนที่มาชุมนุมเรื่องยาเสพติดไม่มีพิษภัยที่ทำให้คนหัวเราะเลอะเทอะด้วยเสียงแหบเล็ก เขาบอกว่าถ้าตัวเองยังทำงานอยู่ที่พีคยี่สิบสอง ก็จะให้ลาซาได้ลองยาของเขาสักหน่อย คนอื่นๆเห็นด้วยมันต้องตลกมากแน่ๆ ดไวชอบความคิดนั้นชอบเอามากๆ นั่นอาจคือความยุติธรรมที่กำลังดำเนินการด้วยวิธีอันเป็นปริศนา เขาเดินไปหาแม็กซ์ เล่าอีกสิว่ายาเสพติดไม่มีอันตรายนั้นเป็นยังไง แม็กซ์ส่งส่วนผสมแก๊สหัวเราะให้ดไว มันจะทำให้เขาทั้งหัวเราะคิกคัก และหัวเราะจนฉี่ราดกางเกงเลย เทใส่กาแฟของเขาก่อนการประชุมจะเริ่ม แล้วในงานล้อเลียนปีหน้าน่าจะมี story hook ที่ไม่มีใครเหมือน ดไวยิ้ม เขารู้สึกว่าหัวใจกำลังเต้นตุมตามอยู่ในอก โรสจะได้รับความยุติธรรม ทุกคนจะได้ ดไวจะสั่งสอนให้ไอ้คนชอบข่มเหงนี่รู้ว่าบางครั้งคนตัวเล็กตัวน้อยก็แหวงกัดได้เหมือนกันโดยแรงดลใจที่ได้มา ดไวขอให้เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งดึงความสนใจลาซาไว้ในตอนที่เขาหยอดยาลงกาแฟ เพื่อนร่วมงานอีกคนได้ยินแผนแล้วส่ายหน้าอย่างกังขา เธอไม่มั่นใจ เธอไม่ชอบการกลั่นแกล้งกัน และเตือนให้ดไวคิดให้รอบคอบ ฉันมีลูกสองคน เธอว่า และสิ่งสุดท้ายที่ฉันต้องการก็คือนักลงทุนหยุดการสนับสนุน เพราะเข้าไปทำร้ายหรือทำให้ใครหลอน ดไวหัวเราะไม่ต้องกังวลหรอกเต็มที่ที่จะเกิดขึ้นก็คือเขาทำให้ตัวเองเหมือนลางโง่เท่านั้นแหละดไวเชิดหน้าด้วยความภาคภูมิใจแล้วยืนยันกับเธออีกครั้งว่าจะไม่มีใครได้รับอันตราย เขาวางมือบนไหล่ของเธอแล้วสัมผัสถึงความเป็นหัวหน้าที่เขารู้ว่าตัวเองเป็นมาเสมอ จะไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นหรอกไม่งั้นก็ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าดไวเลย
Eh oh.
Hmm?
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ